วันนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีทำใบกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสอง นะคะ มาดูคำชี้แจงก่อนค่ะว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าอิ่มเดินผ่านช่องที่มีผลไม้จะเก็บผลไม้ที่มีโดยอัตโนมัตินะคะ ทีนี้เห็นบัตรคำสั่งไหมคะ บัตรคำสั่ง อันนี้เขาจะให้เราดูว่าสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือบัตรคำสั่งเดินหน้าเดินลงเดินซ้ายเดินขวาและวนซ้ำ แต่ว่าโจทย์ของข้อนี้ก็คือตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือโจทย์ โจทย์เขาให้ทำอะไรคะ ข้อแรก ให้ดูตัวนี้ก่อนเลยค่ะ อิ่ม หุ่นยนต์ชื่ออิ่ม เขาบอกว่าให้อิ่มทำอะไรคะ เดินลง อิ่มก็เดินลง เวลาเดินหรือเขียนโปรแกรมคำสั่งนะคะ จะต้องทับเส้นแบบนี้นะคะ เท่ากับว่ามีการเขียนโปรแกรมคำสั่งหนึ่งคำสั่ง เดินลง แล้วทีนี้เรามาดูนะคะ ข้อหนึ่งเราไปแล้ว มาดูข้อสองค่ะ เขาให้ทำอะไรคะ เดินขวา เห็นไหมคะ เดินขวากี่ครั้ง สี่ครั้ง ทีนี้คุณครูจะแนะนำนิดนึงค่ะว่า เมื่อมีการทำงานเหมือนเดิมมากกว่าหนึ่งครั้งขึ้นไป ตั้งแต่ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า จะมีการทำงานที่เรียกว่าการวนซ้ำ เดินขวา เท่าไหร่คะ สี่ ใช่ไหมคะ อ่า เดินขวา ซึ่งเขาบอกอยู่แล้วว่าถ้าเดินผ่านช่องไหนเขาจะเก็บผลไม้โดยอัตโนมัติ เดินเองนะคะ สี่ช่องคุณครูจะไม่ทำให้ดู แล้ว เมื่อทำโจทย์ข้อสองเสร็จแล้วก็ไปทำโจทย์ข้ออะไรต่อคะ ข้อสาม เห็นไหมคะ ข้อสามเขาให้ทำอะไรคะ เดินหน้ากี่ครั้งคะ อ่า แล้วก็เดินตามนั้นนะคะ ดูนะคะ เดินหน้าลูกศรไปด้านไหนดูให้ดีๆนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราเขียนลูกศรตามที่โจทย์ให้มา เราก็มาตอบคำถามค่ะว่าเมื่อเราเดินผ่านช่องที่มีผลไม้ เก็บผลไม้ไปแล้วเท่าไหร่กี่ชนิด เราก็ดูตามเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ มาดูข้อสาม ข้อสามเหมือนกับข้อแรกเลยค่ะ เขาแต่ว่าเขาบอกว่าอะไรคะ ต้องการให้อิ่มเก็บส้ม เมื่ออิ่มทำตามโปรแกรมด้านล่างนี้แล้ว โปรแกรมด้านล่างคืออะไรคะ นี่เลยค่ะ อิ่มเก็บส้มได้ แต่เก็บผลไม้อื่นมาด้วยสองชนิด ให้หาว่าผลไม้อื่นที่อิ่มเก็บมาด้วยคือผลไม้อะไร แสดงว่าโปรแกรมในข้อสามนี้ เขาให้ทำอะไรคะ ก็ลองไปดูนะคะ ย้อนกลับไปทำตามข้อนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันแรกเดินขวา อิ่มเดินขวาใช่ไหมคะ อ่า อิ่มเดินขวา แล้วอิ่มทำอะไรอีกคะ เดินลง เห็นไหมคะ อิ่มเดินลง กี่ครั้งคะ อิ่มเดินลงกี่ครั้ง ตามโจทย์เลยค่ะ คุณครูจะไม่ทำให้ดูหมดนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเฉลยไป แล้วจากนั้นเราก็มาทำข้อสามต่อเลยค่ะ เราก็ลองมาเขียนเส้น เขียนโปรแกรมด้านบน ว่าเมื่อเขียนตามแล้วผลจะออกมาเป็นยังไง เราก็เอามาอะไรคะ ตอบคำถามว่าผลไม้ชนิดอื่นที่อิ่มเก็บมาด้วยคืออะไร ทีนี้มาดูข้อ สามจุดสอง นะคะ ข้อ สามจุดสอง เขาบอกว่า แก้ไขโปรแกรมใหม่ได้ดังนี้ สามารถเลือกใช้บัตรคำสั่งได้ตามความเหมาะสมเห็นไหมคะ ก็ให้นักเรียนแก้ไขบัตรคำสั่งของข้อด้านบน ว่า ว่าข้อที่หนึ่งต้องทำอะไรคะ นักเรียนก็กลับไปดูนะคะว่าข้างบนน่ะต้องทำอะไร ถ้าแก้ไขแล้ว เนี่ยค่ะ คือตรงนี้แก้ไขข้อนี้นะคะ ควรจะแก้ไขเป็นอะไร พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงจุดไหน ทักไลน์มาถามคุณครูเพิ่มเติมได้ตลอดเลยนะคะ และคุณครูจะรอตรวจค่ะ แถมท้ายอีกนิดนึงนะคะ ว่า แก้ไขคำสั่งในที่นี้ เขาให้แก้ไขอะไร แก้ไขคำสั่งให้เก็บเพียงส้ม อย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องเก็บผลไม้อื่นติดมาด้วยนะคะ